สวัสดีครับท่านผู้ชมฮะตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ไหนครับพี่อั๋น
แม่น้ำโขง
ครับเราอยู่ที่อำเภอโพนพิสัย
ครับ
ครับซึ่งตอนนี้ทุกคนก็จะมาชม บั้งไฟพญานาคนะครับก็จะต้องมาเดินชม ริมโขงก่อนนะครับแต่เราจะพาล่องเรือครับตรงนี้จะเป็นแม่น้ำสองสีนะครับที่หลายๆท่าน อยากจะมาเยี่ยมชมนะครับ สวยงามมากเดี๋ยวไปชมมาพร้อมกันครับว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ
ได้
ตอนนี้นะครับผมมาอยู่ฝั่งทางเวียงจันทร์แล้วนะครับตรงนี้จะเป็นวัดปากงึมนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ของคนเวียงจันทร์นะครับคืนนี้คนเวียงจันทร์ก็จะมาจับจองดูบั้งไฟพญานาคเหมือนกันครับเหมือนกับฝั่งไทยนะครับ แต่ตอนนี้ทางฝั่งเวียงจันทร์เนี่ยนะครับทางวัดปากงึมเนี่ย ก็จะมีต้นไม้ร่มหน่อยนะครับก็ถือว่าเป็นโซนที่เป็นทัศนวิสัยที่ดี ที่หนึ่งนะครับ ก็เป็นบรรยากาศชนิดหนึ่งนะครับที่บอกได้เลยว่าสุดยอดมาก นี่นะครับวัดปากงึมครับ ครับอันนี้ทาง ท่าเทียบเรือของวัดปากงึมนะครับ นี่เดี๋ยวดูนะฮะนี่เป็นรถฝั่งทะเบียนลาวนะฮะ ครับ พี่อันซูมได้เลยครับดูซูมหน่อยครับว่ารถฝั่งทะเบียนลาวเป็นไงครับนี่เดี๋ยวหาว่าเราโกหกนะครับ เรามาอยู่ฝั่งลาวจริงๆ ครับนี่นะฮะ นี่นะครับอันนี้คือฝั่งทะเบียนลาวนะครับ นี่นะฮะดูป้ายทะเบียนปิกอัพเลยครับพี่อัน นะฮะเห็นไหมฮะ นี่นะครับนี่คือบรรยากาศสองฝั่งนะครับที่ทาง พี่ๆที่อยู่ทางปากน้ำงึมนะครับตรงนี้ก็จะเป็นวัดปากน้ำงึมนะครับซึ่ง ทางคนทางฝั่งลาวก็มาจับจองพื้นที่ครับที่จะมาดูบั้งไฟพญานาคนะครับที่จะขึ้นจากแม่น้ำตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำสองสี นี่นะครับก็จะได้บรรยากาศ อีกรูปแบบหนึ่งครับในสไตล์ของธรรมชาติแบบบ้านๆจริงๆนะครับอันนี้ อันนู้นเป็นฝั่งไทยครับพี่น้อง อันนู้นเป็นฝั่งไทยครับก็ พี่น้องก็มาจับจองกันยาว ระหว่างจับขับเรือไปเขาก็จะทักทายปราศัยกันนะฮะนี่คือความน่ารักของคนพื้นเมืองในท้องที่นะครับของอำเภอโพนพิสัยฝั่งไทยนะครับแล้วก็ฝั่งเวียงจันทร์ตรงนี้
ทักทาย
ยอดมากครับ แดดจะร้อนหน่อยนะครับในเวลานี้ เพราะว่าในช่วงนี้พระอาทิตย์กำลังอยู่ประมาณ เวลาตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสี่โมงนะบ่ายสามโมงนะครับเสร็จๆอันนู้นวัดอะไรฮะคุณอา
ใช่ครับ
นู้นนะฮะที่เป็นเจดีย์ฮะ
วัดธรรมกาย
ฮะ
วัดธรรมกาย
วัดกรรมกาย อ๋อ นู่นนะครับท่านผู้ชมฮะจะเป็นวัดกรรมกายที่เป็นฝั่งไทยนะฮะ อันนี้เป็นภาษาพื้นเมืองนะครับ วัด ไม่รู้ว่าผมแปลภาษาถูกหรือเปล่านะฮะเรียกวัดกรรมกายนะฮะ โอเค บางคนก็มาจับจองกันแต่หัววันครับ
อืม
อันนี้คือบรรยากาศริมโขงนะครับที่มีการมาจับจอง เป็นไงครับพี่อั๋น
โอ้สนุกมากเลยครับเนี่ยบรรยากาศนี่คนยังไม่เยอะนะครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวอีกค่ำๆคนจะเยอะมากเลยครับ แต่ว่าตอนนี้ก็มาจับจองที่นั่งกันปูสาดปูเสือ
ครับ
เรียบร้อยแล้ว
อันนี้คือน้ำโขงนะครับก็จะเป็นสีแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ กำลังจะเข้าเขตฝั่งเวียงจันทร์แล้วนะครับ
ด้านหลังของผมนะครับเป็นฝั่งพี่น้องลาวนะครับฝั่งเวียงจันทร์นะครับ นะฮะถ้าฝั่งนู้นหลังคุณ Kritchai ก็จะเป็นฝั่งไทยนะ